อากาศยานที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดแห่งยุค อากาศยานที่ถูกสร้างมาเพื่อหักปีกของจักรวรรดิ อากาศยานที่ถูกสร้างมาเพื่อฆ่าเครื่องซีโร่ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของเครื่องบินรบที่เกิดมาเพื่อพลิกสงครามแปซิฟิก F หก F Hellcat Grumman F หก F Hellcat เป็นเครื่องบินรบที่ใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพเรือสหรัฐในสงครามโลกครั้งที่สอง ออกแบบมาเพื่อแทนที่ F สี่ F Wildcat ซึ่งเป็นรุ่นก่อนหน้า มันถูกสร้างมาเพื่อตอบโต้ Mitsubishi เอ หก เอ็ม Zero ของญี่ปุ่น มันเป็นเครื่องบินรบที่โดดเด่นของกองทัพเรือสหรัฐในช่วงครึ่งหลังของสงครามแปซิฟิก การออกแบบและพัฒนา Grumman Corporation พัฒนาเครื่องบินรุ่นต่อจาก F สี่ F Wildcat มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด และสัญญาสำหรับตัว prototype X F หก F หนึ่ง ได้ลงนามเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เดิมทีแล้วเครื่องบินได้รับการออกแบบเพื่อใช้เครื่องยนต์ไรท์สองหกศูนย์ศูนย์ Twin Cyclone Two Row เครื่องยนต์เรเดียล สิบสี่ สูบ ให้กำลังขับเคลื่อน หนึ่งพันเจ็ดร้อย แรงม้า ซึ่งขับเคลื่อนด้วยใบพัด Curtiss Electric แบบ สาม ใบมีด ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ Hellcat มีฐานล้อแบบกว้าง และสั่งงานด้วยระบบไฮดรอลิก ปีกติดตั้งอยู่ด้านล่างบนลำตัวของเครื่องบิน สามารถพับได้ทั้งระบบไฮดรอลิก และแบบแมนนวล ในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เลลอย กรัมแมน พร้อมด้วยหัวหน้านักออกแบบ เจค สเวียบู และบิล ชเวลเลอร์ ทำงานอย่างใกล้ชิดกับสำนักวิชาการการบินของกองทัพเรือสหรัฐ และนักบิน F สี่ F ที่มีประสบการณ์ เพื่อพัฒนาเครื่องบินรบใหม่ในการตอบโต้จุดแข็งของเครื่องซีโร่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ผู้บัญชาการกองพลได้เยี่ยมชมบริษัทเครื่องบินของกรัมแมน และพูดคุยกับวิศวกรของกรัมแมน วิเคราะห์ประสิทธิภาพของ F สี่ F Wildcat กับ Mitsubishi เอ หก เอ็ม Zero ในการรบทางอากาศ มีการสั่งให้นักออกแบบของกรัมแมนติดตั้งห้องนักบินให้สูงขึ้นจากลำตัวของเครื่องบิน นอกจากนี้ลำตัวด้านหน้าเอียงลงมาเล็กน้อย พร้อมกับฝาครอบเครื่องยนต์ทำให้นักบินของ Hellcat มีทัศนวิสัยที่ดีขึ้น จากข้อมูลการเผชิญหน้าระหว่าง เอฟ ซี เอฟ Wildcat และ เอ หก เอ็ม Zero เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เบลเออร์ได้สั่งให้กรัมแมนติดตั้งเครื่องยนต์ Pratt and Whitney อาร์ สองแปดศูนย์ศูนย์ Double Wasp แบบเรเดียล สิบแปด สูบที่ทรงพลังกว่า ซึ่งใช้งานอยู่บนเครื่องคอร์แซร์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ใน prototype เอ็กซ์ เอฟ หก เอฟ หนึ่ง รุ่นที่สอง กรัมแมนปฏิบัติตามโดยการออกแบบใหม่ และเสริมความแข็งแกร่งให้กับเฟรมเครื่องบิน เอฟ หก เอฟ เพื่อรวม อาร์ สองแปดศูนย์ศูนย์ สองพัน แรงม้าเข้าด้วยกัน ซึ่งขับเคลื่อนด้วยใบพัดมาตรฐานแฮมิลตันแบบ สาม ใบมีด ด้วยการรวมกันนี้ กรัมแมนประมาณประสิทธิภาพของ prototype เอ็กซ์ เอฟ หก เอฟ สาม จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับ เอ็กซ์ เอฟ หก เอฟ หนึ่ง ตัว prototype เอ็กซ์ เอฟ หก เอฟ หนึ่ง ที่ขับเคลื่อนด้วยไซโคลน บินทดสอบครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ตามด้วยเครื่องบินที่ติดตั้งเครื่อง Double Wasp คือตัว prototype เอ็กซ์ เอฟ หก เอฟ สาม ซึ่งทำการบินครั้งแรกในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง การผลิตครั้งแรกของเครื่อง เอฟ หก เอฟ สาม ขับเคลื่อนโดย อาร์ สองแปดศูนย์ศูนย์ ทดสอบบินเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีความพร้อมในการปฏิบัติงานร่วมกับ วี เอฟ เก้า บนเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Essex ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ซีรีส์ เอฟ หก เอฟ ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ทนทานต่อความเสียหาย และนำนักบินกลับสู่ฐานอย่างปลอดภัย มีการใช้กระจกบังลมกันกระสุน และมีการติดตั้งเกราะห้องนักบิน รวม สองร้อยสิบสอง ปอนด์ พร้อมกับเกราะรอบถังน้ำมัน ถังเชื้อเพลิงเป็นแบบปิดผนึก บรรจุได้ เก้าร้อยห้าสิบ ลิตร ติดตั้งอยู่ในลำตัวของเครื่องบินอาวุธมาตรฐานของเครื่อง เอฟ หก เอฟ สาม ประกอบด้วยปืนกล จุดห้าศูนย์ เอ็ม สอง เปล่านิ่ง ระบายความร้อนด้วยอากาศ จำนวน หก กระบอก พร้อมกระสุน สี่ร้อย นัดต่อปืน หนึ่ง กระบอก ในขณะที่เครื่องบินรุ่นหลัง มีชั้นวางระเบิด ติดตั้งอยู่ใต้ปีกแต่ละข้าง ด้วยสิ่งเหล่านี้ทำให้ เอฟ หก เอฟ สาม เอส รุ่นสุดท้าย สามารถบรรทุกระเบิดได้มากกว่า สองพัน ปอนด์ และสามารถบรรทุกจรวดอากาศยานความเร็วสูงขนาด ห้า นิ้ว ได้จำนวนถึง หก ลูก โดย สาม ลูกอยู่ใต้ปีกแต่ละข้าง ซีรีส์ เอฟ หก เอฟ ถูกพัฒนาต่อมาเรื่อยๆจนมาถึงตัว prototype เอ็กซ์ เอฟ หก เอฟ หก เอส เป็นรุ่นที่เร็วที่สุดของซีรีส์ Hellcat ด้วยความเร็วสูงสุด สี่ร้อยสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง แต่สงครามสิ้นสุดลงก่อนที่รุ่นนี้จะสามารถผลิตได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งเปิดตัวในเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยสี่สิบห้า มีการผลิตทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ลำ โดยสร้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลำ ในเวลาเพียงแค่ สอง ปี Hellcat เข้าประจำการ กองทัพเรือสหรัฐต้องการเครื่องบินที่บังคับได้ง่ายกว่า เอฟ สี่ ยู Corsair แม้ว่ามันจะมีความเร็วที่เหนือกว่า เอฟ หก เอฟ Hellcat แต่ Corsair มีข้อบกพร่องเกี่ยวกับการลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบิน กองทัพจึงเปลี่ยนมาใช้ Corsair เพื่อการโจมตีทางบก Hellcat ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่มาตรฐานของ ยู เอส เอ็น จนกระทั่ง เอฟ สี่ ยู Series ได้รับการปลดสำหรับปฏิบัติการทางเรือของเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นอกจากคุณสมบัติทางการบินที่ดีแล้ว Hellcat ยังดูแลรักษาได้ง่ายและมีโครงสร้างที่ทนทาน ได้รับการออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายในการผลิต และความสามารถในการทนทานต่อความเสียหายที่สูง Grumman F หก เอฟ ห้า มีความยาว สิบจุดสองสี่ เมตร มีความสูง สี่ เมตร ปีกกว้าง สิบสามจุดศูนย์หก เมตร มีน้ำหนักเครื่องสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบห้า ปอนด์ ซึ่งมีความเร็วสูงสุด สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง มีระยะการต่อสู้ เก้าร้อยสี่สิบห้า ไมล์ อัตราการไต่ระดับอยู่ที่ สองพันหกร้อย ฟุตต่อนาที Hellcat ได้ดำเนินการที่ญี่ปุ่นครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เมื่อเครื่องบินรบจาก ยู เอส เอส Independence ได้ยิงเรือบินคาวานิชิ เอช แปด เค ตก ไม่นานหลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ได้พบเครื่องบินญี่ปุ่นเหนือทาราวะ และยิงมิตซูบิชิซีโร่ โดยอ้างว่าสามารถทำลายได้กว่า สามสิบ ลำ โดยใช้เพียง Hellcat เพียงแค่ลำเดียว ย้ายฟากมาที่เหนือเมืองราบาอู รัฐนิวบริเตน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม Hellcat และ เอฟ สี่ ยู Corsair ได้เข้าต่อสู้เป็นเวลาหนึ่งวันกับเครื่องบินรบญี่ปุ่นจำนวนมาก รวมทั้ง เอ หก เอ็ม Zero โดยพวกเขาคิดว่ามีจำนวนราวๆ ห้าสิบ ลำ และพวกเขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า Hellcat นั้นเหนือกว่า Zero ในทุกๆด้าน Hellcat เป็นเครื่องบินขับไล่ของกองทัพเรือสหรัฐที่เกี่ยวข้องกับยุทธการที่ทะเลฟิลิปปินส์ซึ่งมีเครื่องบินญี่ปุ่นจำนวนมากถูกยิงตก Hellcat คิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชัยชนะทางอากาศ ทั้งหมดที่กองทัพเรือสหรัฐบันทึกในมหาสมุทรแปซิฟิก ฝูงบิน Hellcat สำหรับการรบตอนกลางคืน มีการติดตั้งเรดาร์ขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คู่ต่อสู้ที่น่ากลัวของ Hellcat คือคาวานิชิ เอ็น หนึ่ง เค แต่ผลิตช้าเกินไป และมีจำนวนไม่เพียงพอที่จะส่งผลต่อผลลัพธ์ของสงคราม นักบิน เอฟ หก เอฟ Hellcat ของกองทัพเรือสหรัฐ และนาวิกโยธินทำการบินทั้งหมด หกหมื่ หกพันห้าร้อยสามสิบ ครั้ง และสังหารได้ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ครั้ง คิดเป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของชัยชนะทางอากาศทางทะเลของกองทัพเรือสหรัฐ มีการบันทึกไว้ว่า Hellcat ในการรบทางอากาศ อัตราส่วนการฆ่าต่อการสูญเสีย โดยรวมแล้วอยู่ที่ สิบเก้าต่อหนึ่ง แต่ข้อมูลไม่แน่ชัด เนื่องจากบางครั้งอาจมีการบอกอัตราส่วนสังหารที่เกินจริงในช่วงสงคราม ด้วยอัตราส่วนการสังหาร สิบสามต่อหนึ่ง สำหรับการสังหารเครื่อง เอ หก เอ็ม สี่ โล เก้าจุดห้าต่อหนึ่ง สำหรับการสังหาร นาคาจิมะ เค ไอ แปดสี่ และ สามจุดเจ็ดต่อหนึ่ง สำหรับการสังหาร มิตซูบิชิ เจ สอง เอ็ม ในช่วงปีสุดท้ายของสงคราม ความสำเร็จของสหรัฐไม่ได้เกิดจากเครื่องบินที่เหนือกว่าเท่านั้น แต่เป็นเพราะมันถูกบินด้วยสุดยอดนักบิน ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา พวกเขาต่อสู้กับนักบินญี่ปุ่นที่ไม่มีประสบการณ์ และมีข้อได้เปรียบในการเพิ่มจำนวนที่เหนือกว่า ย้ายฟากมาที่ยุโรป British Fleet Air Arm ได้ขอยืมเครื่องบิน F หก F Hellcat จำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม ลำ มาจากสหรัฐ รู้จักกันในชื่อ Grumman Gannet Mark หนึ่ง อังกฤษได้เห็นการต่อสู้นอกนอร์เวย์ ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และในตะวันออกไกล สงครามแปซิฟิกโดยหลักแล้วเป็นสงครามทางทะเล แต่ในขณะนี้ Hellcat ต้องเผชิญหน้าเครื่องบินภาคพื้นดินบนยุโรป และเมดิเตอร์เรเนียนเป็นหลัก ซึ่งมีโอกาสน้อยกว่ามากสำหรับการต่อสู้ทางอากาศ อย่างไรก็ตาม พวกเขาอ้างว่าเครื่องบินข้าศึกถูกสังหารทั้งหมด ห้าสิบสอง ลำ ระหว่างการต่อสู้ทางอากาศ สิบแปด ครั้ง ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยเป็นเครื่องบินบนเรือ เอช เอ็ม เอส Indomitable of British Pacific Fleet เป็นหน่วยที่มีการสังหารสูงที่สุด โดยสังหารไปราวๆ สามสิบสาม ครั้ง Hellcat เช่นเดียวกับเครื่องบินที่ถูกยืมมาอื่นๆ มันถูกแทนที่อย่างรวดเร็วโดยเครื่องบินอังกฤษหลังสิ้นสุดสงคราม บทบาทหลังสงครามในประเทศต่างๆ หลังสงคราม Hellcat ประสบความสำเร็จในการพัฒนา เอฟ แปด เอฟ Bearcat ซึ่งมีขนาดเล็กกว่า ทรงพลังกว่า และคล่องแคล่วมากกว่า แต่เข้าประจำการช้าเกินไปที่จะได้เห็นการต่อสู้ในสงครามโลกครั้งที่สอง Hellcat ถูกใช้สำหรับภารกิจที่สองของ ยู เอส เอ็น รวมถึงการฝึกอบรมและกองเรือสำรองของ Naval และบางส่วนถูกดัดแปลงเป็นโดรนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง หน่วยขีปนาวุธนำวิถี เก้าสิบ ใช้โดรน เอฟ หก เอฟ ห้า เค ซึ่งแต่ละลำบรรทุกระเบิด สองพัน ปอนด์เพื่อโจมตีสะพานในเกาหลี บินจากเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Boxer โดรนของ Hellcat ถูกควบคุมด้วยวิทยุจาก เอ ดี Skyraider กองทัพเรือฝรั่งเศสได้นำ F หก F ห้า Hellcat ใช้ในการต่อสู้ในอินโดจีนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ก่อนที่หน่วยเหล่านี้จะเปลี่ยนเป็น เอฟ แปด เอฟ Bearcat ในเวลาต่อมา กองทัพเรืออุรุกวัยยังคงใช้พวกมันจนถึงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ประเภทย่อย F หก F ห้า ได้รับชื่อเสียงในฐานะเครื่องบินลำแรกที่ใช้โดยทีมสาธิตการบินอย่างเป็นทางการของ Blue Angels ของกองทัพเรือสหรัฐในการก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก และนี่ก็เป็นเรื่องราวของเพชฌฆาตบนฟากฟ้าที่พลิกโฉมสงครามอย่างแท้จริง ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากเว็บไซต์วิกิพีเดียและ World War Two Museum หากข้อมูลใดผิดพลาดทางช่องวอร์โซนขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากคุณผู้ชมชอบคลิปเรื่องราวของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์เหมือนกัน เราคือเพื่อนกันครับ คลิปหน้าอยากฟังเรื่องราวอะไร สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลย